สวัสดีครับ แดงโปรดชีวิตดินครับสำหรับดินเหนียวนะครับที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆผมปลูกมันสำปะหลังไว้แล้วก็พอปลูกเสร็จผมก็ฉีดยาคุมปรากฏว่าคุมไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู มันสำปะหลังที่ผมได้ปลูกไว้ที่ดินเหนียวซึ่งก้อนมันเป็นก้อนใหญ่โคโลเคเล่นะครับแล้วไร่ข้างๆก็ปลูกแตงโมไว้เนี่ยครับ เราก็ต้องระวังด้วยนะครับว่ายาที่เราฉีดมันสำปะหลังนั้นมันจะมีผลกับไร่แตงโมข้างๆหรือเปล่ายาที่ผมฉีดนี่เป็น ยี่ห้อซูมิโซย่านะครับ ที่ สามารถฉีดทับมันได้ ปลูกเสร็จก็ต้องฉีดทันทีนะครับอย่าให้มันเราแตกตา พอฉีดไปแล้วผมก็ต้องมันมาเติมน้ำนะครับดูความชื้น ว่าความชื้น ยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะเนี่ยครับก้อนมันใหญ่ ดินเหนียวมันแห้งเร็ว ถ้าความชื้นไม่ถึงนะครับมันมันจะขึ้นไม่ดีเลยล่ะเพราะว่าช่องว่างอากาศครับมันเยอะ ผมปลูกวันที่หนึ่งเว้นไว้สองวันผมก็มาเติมอีกนะครับ มาเติมความชื้นก็ครั้งต่อไปเราก็จะไม่ได้ ให้เยอะละน้ำเราจะเปิดไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะครับนี่นะครับหลังจาก ผ่านไปนี่อายุได้หนึ่งเดือนนะครับ เป็นยังไงครับ มัน ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันสำหรับหญ้าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เนื่องจากเป็นมันน้ำหยด ยาคุมที่เราฉีดลงไปมันไม่คุมพื้นที่นะครับเพราะว่าก้อนนะครับก้อนดินมันเป็นก้อนใหญ่ มันดินมันไม่แตกครับ ยาคุมไม่ได้ผลเลย จึงต้องรบกวนนี่ครับใช้บริการของสองเฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ สองคนนี้ก็โอ้โหอายุ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับทั้งสองคนเลยยังแข็งแรงกันอยู่ ส่วนใหญ่หญ้าที่ขึ้นนี่จะเป็นหญ้ายางนะครับ ซึ่งหญ้ายางเนี่ยเป็นหญ้าใบกว้างแล้วมันเราเป็น พืชใบกว้างเหมือนกันมันใช้ไม่ได้นะครับหญ้าใบกว้างพวกนี้จริงๆแล้วต้องใช้อาทาซีนะครับคุมใบกว้าง แต่มันสำปะหลังของเราก็เป็นใบกว้างมันก็ไม่ถูกกับยาอาทราซีนะครับ ตรงนี้เป็นพันธุ์น้องแบมหรือที่เรียกว่า พันธุ์อีเหลืองน้อยก็ได้บางบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ แต่จริงๆแล้วมันชื่อว่าพันธุ์ระยองสี่ แม่ ผ่านมาไร่ข้างๆนี่ก็โอ้โห ไร่แตงโมเขาก็ลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ลายพลอยเชียว เนี่ยแตงโมเขาอายุได้หกสิบเอ็ดวันครับจะได้เก็บเกี่ยวละมันของเราเพิ่งจะโผล่ได้เดือนเดียวเองที่เห็นอยู่นี่อีกสิบกว่าวันเขาก็จะมาลองผ่าแล้วนะครับว่าเก็บเกี่ยวได้หรือยังเดี๋ยววันที่เขาผ่าเดี๋ยวจะแวะมาสักหน่อย นี่เขาเรียกว่าพันธุ์ตอร์ปิโดครับ ถ้าเขาลองผ่าแล้วก็จะขอลองชิม สำหรับหญ้านะครับ ที่ขึ้นอยู่เนี่ยแทรกเป็นหญ้ายางนี่ก็คงไม่พ้นหญ้าตราจอบครับ นี่ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นพันธุ์แขกดำพันธุ์แขกดำนี่ผมไม่รู้ว่า ทางภาษาทางการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แปลงนี้สองไร่ปลูกไว้สองสายพันธุ์ สายพันธุ์ระยองสี่หรือว่าน้องแบม หรือว่าอีเหลืองน้อยนะครับ รู้สึกว่าจะโตไวกว่าแขกดำนี่ ฝั่งนี้เป็นแขกดำซึ่งแขกดำนี่เป็นต้นสดนะครับที่ผมเคยทำคลิปที่ไปเอามาสดๆแล้วปลูก มันก็เลย ขึ้นช้ากว่าน้องแบมหน่อย น้องแบมรู้ว่าระยองสี่นี่รู้สึกว่าเวลาเราปักลงไปแล้วอะชำลงไปแล้ว เขาจะแตกตาเร็วนะครับ ขึ้นขึ้นเร็วอยู่ เดี๋ยวพอกำจัดหญ้าเสร็จผมจะมาให้น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปกับระบบน้ำหยดนะครับครั้งต่อไป อาจจะมาบอกว่าปุ๋ยที่เหมาะสำหรับระบบน้ำหยดนะครับเป็นปุ๋ยประเภทไหนปุ๋ยสูตรอะไร อ่าแล้ววิธีการใส่เข้าไปในระบบน้ำหยดเนี่ย มันใส่ได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาบอกนะครับว่าใส่แบบไหนได้บ้าง กดติดตามไว้นะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ